จับเข่า เล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้ว ฟ้าหรือปอบประแช่มได้เจอกับชายปริศนาและตามชายปริศนาท่าทางโรคจิตคนนั้นไปอย่างรถของเขาส่วนทางพวกของภพพวกเขาได้อาศัยรถกระบะคันเก่าเดินทางสู่หมู่บ้านของสุทินซึ่งหมู่บ้านของชายคนนี้อยู่ในหมู่บ้านอันห่างไกลต้องผ่านเข้าไปลึกพอสมควรถึงกระนั้นหมู่บ้านที่ว่ามันก็เป็นหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าใช้และเป็นบ้านเรือนที่ดูมากมายแน่นขนาดพวกเขาได้มาถึงหมู่บ้านของสุทินได้อย่างปลอดภัยก็จะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเสียงจักจั่นขับขานดังกันระงมตามปกติหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆป่าสุทินค่อยๆเงื้อมือไปเปิดบานประตูไม้ผลักมันออกทั้งสองฝั่งออกไปข้างๆเปิดทางให้เห็นภายในอันมีความมืดมิดและเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยสิ่งแรกที่ตีตลบอบอวนออกมาไม่ใช่สิ่งอื่นใดนั่นก็คือฝุ่นละอองทุกคนไอสำลักฝุ่นพวกนี้เกือบจะทันทีแล้วบางคนก็เอามือมาโบกปัดละอองฝุ่นที่ลอยอยู่เบื้องหน้าสุทินหันมาบอกกับทุกคนว่า ให้ทำตัวตามสบายนะ สิ้นคำเขาก็เดินตรงไปยังโต๊ะลิ้นชักที่อยู่ข้างๆกับเตียงอันทำจากหวายบนโต๊ะไม้ที่ว่ามีแจกันดอกไม้อันบรรจุดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาเขาค่อยๆใช้มือลูบสัมผัสมันก่อนจะลากยาวตามโต๊ะจนมาถึงกรอบรูปที่ตั้งโต๊ะชายวัยกลางคนชะงักนิ่งเมื่อเห็นรูปภายในกรอบหมูชายร่างท้วมเดินเข้ามาภายในเขาบ่นเรื่องฝุ่นและบ้านที่มืดจังหวะนั้นเองลุงศรีก็สะกิดหมูทำให้ชายร่างท้วมหันมองเห็นใบหน้าลุงศรีกำลังทำตาดุๆพร้อมกับชี้ไปยังสุทินผู้ยืนนิ่ง หมูจึงหุบปากเงียบเมื่อหันมองตามนิ้ว ทางสุทินนั้นน้ำตาค่อยๆไหลออกมาเขาค่อยๆเงื้อมือไปหยิบรูปถ่ายสามคนพ่อแม่ลูกเอามากอดเอาไว้ก่อนจะปล่อยเสียงร้องไห้โฮเขาทรุดลงไปนั่งกับพื้นพบกับพี่ใหญ่เดินเข้าไปนั่งปลอบชายคนนี้ข้างๆส่วนลุงคมลุงศรีและหมูได้แต่ยืนมองด้วยแววตาสงสารจับหัวใจ พบด้วยความเป็นชายปลอบคนไม่ค่อยเก่งจึงคิดขึ้นมาได้ว่าในหมู่ของพวกเราก็มีผู้หญิงนั่นก็คือสอนคิดได้เช่นนี้พบจึงหันมาหาสอนแต่ทว่าเธอก็ไม่อยู่เสียแล้ว พบจึงลุกขึ้นเดินตรงมาที่พวกของลุงศรีถามหาหญิงสาวทำให้พวกลุงศรีต้องกวาดสายตาตามหาเธอเช่นกันไม่ถึงอึดใจขณะที่กำลังกระวนกระวายสอนเธอก็เดินเข้ามาภายในโดยมือของเธอนั้นกำช่อดอกไม้ช่อหนึ่งโดยมันเป็นดอกหญ้ามีเกสรสีเหลืองกลีบสีขาว 5-6 กลีบขนาดเล็ก หญิงสาวไม่พูดไม่จาเดินตรงไปยังแจกันที่วางอยู่บนโต๊ะลิ้นชักเธอค่อยๆหยิบดอกไม้อันเหี่ยวเฉาออกจากแจกันชะโงกหัวมองน้ำที่อยู่ภายในเห็นว่ามันยังพอมีจึงใส่ดอกหญ้าที่เธอกำมาลงไปแทนแล้วก็วางไว้ยังจุดเดิมท่ามกลางสายตาและความงงงวยของทุกคนจังหวะนั้นเองสอนก็พูดขึ้นมาว่า ขอเปิดหน้าต่างนะ สุทินก็ไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงพยักหน้าสอนเมื่อได้รับคำอนุญาตจากเจ้าของบ้านเธอค่อยๆดึงสลักกลอนขึ้นก่อนจะค่อยๆผลักบานหน้าต่างไม้ออกเผยลำแสงส่องผ่านแมกไม้ตรงมายังหน้าต่างลอดผ่านมันและลงมากระทบแจกันดอกไม้พอดี สุทินยิ่งเห็นยิ่งเสียน้ำตามากขึ้นแล้วสอนก็พูดขึ้นว่า คนที่เอาแจกันดอกไม้มาวางตรงนี้ น้ำไม่เคยขาดอีกทั้งยังชอบดอกหญ้าต้องเป็นคนที่ใส่ใจและอ่อนโยนมากแน่ๆ เห็นความสวยงามของสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามสุทินเมื่อได้ยินหญิงสาวกล่าวก็พูดขึ้นว่า ใช่ เธอเป็นคนที่อ่อนโยนใส่ใจทุกคนเสมอ แต่เธอก็ได้จากไปแล้วพร้อมกับลูกกล่าวเสร็จสุทินก็ร้องไห้ต่อในจังหวะนั้นเองลุงศรีก็พูดขึ้นมาว่า ไอ้สามันบอกไว้แล้วไม่ใช่หรือไง ว่ามันยังพอมีวิธี ที่จะพาเธอและลูกของเธอนั้นกลับมาลุงศรีกล่าวด้วยท่าทางจริงจังแต่ก็เบี่ยงสายตาไม่ได้มองสุทินที่กำลังร้องไห้ทุกคนหันมองหน้าลุงศรีโดยเฉพาะลุงคมถึงขั้นเอามือมาจับไหล่ลุงศรีแล้วก็พูดขึ้นว่า นี่สิสหายข้า ลุงศรีทำท่าเฉยๆบ่นพึมพำออกมาว่าอะไรของเองส่วนทางสุทินเขาเงียบนิ่งหยุดร้องห่มร้องไห้แม้ยังจะมีสะอึกสะอื้นอยู่บ้างชายวัยกลางคนค่อยๆลุกขึ้นท่ามกลางสายตาความเป็นห่วงของสายที่อยู่รอบข้างเขากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือว่าไม่เป็นไรก่อนจะเอารูปครอบครัววางไว้ยังจุดเดิมข้างๆกับแจกัน ซึ่งแสงก็ตกกระทบกับรูปพอดีเช่นกันเขามองรูปพร้อมกับพูดขึ้นว่า เธอมักจะมาเช็ดถูตรงนี้เสมอเปลี่ยนดอกไม้ดอกหญ้าเป็นประจำ ทำให้ตรงนี้ไม่ค่อยมีฝุ่นหรือรกเหมือนกับตรงอื่น ผมก็เคยถามเธอนะว่าทำไมเธอมักชอบมุมนี้ และทำความสะอาดเปลี่ยนดอกไม้อยู่เป็นประจำอีกทั้งยังจะเอาแจกันดอกไม้มาวางข้างๆราวกับว่าเป็นรูปคนตาย เธอโกรธผม แล้วก็เถียงกลับว่าพูดจาเพ้อเจ้อแจกันดอกไม้วางไว้คู่กับรูปทำไมต้องสื่อสำหรับคนตายเพียงอย่างเดียว ก็แค่มันสวยดี แสงแดดอันอบอุ่นที่ทอดมาถึงมันก็ทำให้รูปมีชีวิตชีวากับดอกไม้น่ารักน่ารักพวกนี้ เธอมักจะกล่าวเช่นนี้เป็นประจำ ว่าแต่ทำไมถึงรู้ล่ะว่าดอกไม้ที่อยู่ในแจกันเป็นดอกหญ้าสุทินกล่าวถามกับสอนหลังจากเล่าเรื่องคำพูดของภรรยาให้ฟังหญิงสาวยิ้มพร้อมกับมองตามแสงที่ผ่านแมกไม้ลงมาจนทำให้แสงตรงนี้มีลักษณะคล้ายกับใบไม้ที่มันลอดผ่าน ก่อนจะพูดขึ้นว่า เพราะสอนก็ชอบดอกไม้ดอกหญ้าพวกนี้เหมือนกัน เอ็มมักจะเก็บมาให้สอนอยู่เป็นประจำทั้งที่เขาเป็นถึงผู้มีเชื้อสายของสยามเทรดดิ้ง สามารถซื้อดอกไม้สวยๆราคาแพงให้กับสอนได้แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ขับรถออกไปต่างจังหวัดไปเก็บดอกหญ้าพวกนี้ให้กับสอน เนื่องจากในเมืองนั้นมันก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ อีกอย่างในความคิดส่วนตัวของสอนตรงนี้มันก็เป็นจุดที่ตั้งรูปกับแจกันได้สวยที่สุดแล้วล่ะซึ่งคำสุทินกับพี่ใหญ่มีท่าทีตกใจเขารีบหันมองจ้องหญิงสาวด้วยท่าทางโกรธทำให้ลุงคมหมูเข้าไปอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสองฟังแน่นอนว่าทั้งสองยังคงไม่เชื่อใจแต่เมื่อฟังไปจนจบก็เริ่มเข้าใจหัวอกหญิงสาวคนนี้มากขึ้นส่วนภพเขาก็ทำหน้าตาสลดท่าทางของเขาดูเศร้าราวกับบางอย่างแตกสลายลุงศรีเหลือบมองก็เข้าใจทันทีเหตุผลที่ภพเป็นเช่นนี้ก็เพราะได้ยินเรื่องของเอ็มคนรักของหญิงสาว ลุงศรีถอนหายใจครั้งหนึ่งก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่า เฮ้ย เอ็งก็ต้องเข้าใจเธอนะ ที่เธอออกมาผจญภัยมากับพวกเราจุดประสงค์ของเธอคืออยากจะช่วยคนรัก ถ้าเธอไม่รักไอ้เจ้านั่นก็คงไม่ถอสังขารจนมาถึงตรงนี้ มันอาจจะฟังและเจ็บปวดแต่มันก็เป็นความจริง ข้าเชียร์เอ็งนะแต่ก็ทำใจเผื่อๆเอาไว้บ้าง ภพที่ได้ยินเขาหันมายิ้มแห้งๆแล้วก็พูดว่า เปล่า ผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมก็อยากจะช่วยเธอให้เธอได้สมหวัง ให้เธอได้สมหวังดังสิ่งที่ใจหมายก็แค่นั้นแหละ ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกากลุงศรีถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะพูดว่า คิดแบบนั้นมันก็ดี พูดจบลุงศรีก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อแต่ในหัวคิดว่าความรักมันช่างซับซ้อนเสียยิ่งนักเหมือนกับจะรักจะชอบกันแท้ๆแต่ใจของหญิงสาวก็ยังมีเอ็มอยู่เต็มหัวใจ เมื่อคิดได้เช่นนี้ลุงศรีก็เริ่มปวดหัวจึงพูดขึ้นมาว่า ขอตัวไปข้างนอกก่อนนะข้าขอสูดอากาศสักเล็กน้อย ทุกคนได้ยินก็ไม่ได้ว่าอะไรหมูก็ตามลุงศรีออกไปด้วย ทั้งสองจึงเดินออกไประหว่างนั้นสุทินบอกให้ทุกคนนั้นเปิดหน้าต่างตนจะทำความสะอาดบ้านสักหน่อยในใจความรู้สึกของชายวัยกลางคน อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาในตอนที่เมียและลูกยังอยู่สอนจึงเป็นคนอาสาช่วยชายนามว่าสุทินทำให้คนอื่นๆขอตัวออกไปข้างนอกเนื่องจากทุกคนก็เสนอความช่วยเหลือแต่สอนนั้นก็บอกปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าทุกคนเหนื่อยกันมากพอแล้วเรื่องแค่นี้ตนกับสุทินทำได้จึงไม่มีใครขัดอะไรระหว่างที่เดินออกมาข้างนอกพี่ใหญ่ที่เดินตามออกมาเป็นคนสุดท้ายแล้วนั้นก็หันมาถามกับสุทินว่า ที่นี่มีพวกสยามเทรดดิ้งไหม ชายวัยกลางคนบอกว่าไม่มีพี่ใหญ่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อเขาเดินออกมาข้างนอกทันทีระหว่างที่เดินออกมาเห็นพวกพบยืนอยู่ข้างนอกหน้าบ้านพี่ใหญ่เดินตรงไปที่พวกของพบที่กำลังเกาะกลุ่มมองชมบรรยากาศสถานที่แห่งนี้ชายน้ำพี่ใหญ่ไม่รอช้าพูดขึ้นว่า ยังไงก็ขอบคุณพวกเองมากแล้วนะ ที่ไม่มีใครถามเรื่องของแป้งกับเขาณเวลานี้ ลุงศรีก็ตอบทันทีว่าให้ตายเถอะ สุทินก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าให้เราพูดเรื่องเคร่งเครียดได้อย่างไร เขาเพิ่งจะเสียครอบครัวไป พวกเราก็เป็นผู้ใหญ่มากพอนอกจากเสียไอ้หมูแล้วนะ หมูได้ยินก็สวนทันทีว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอะอะอะไรก็โทษข้าเห็นไหมข้าก็รู้จักกาลเทศะเหมือนกันนะ กล่าวจบทุกคนก็หัวเราะนอกจากพบที่ออกมายืนห่างๆพรรคพวกชายหนุ่มยืนใกล้ๆกับต้นไม้ที่มีร่มเงาเรือผันมองผ่านหน้าต่างเข้าไปในบ้านในตาของชายหนุ่มภาพสะท้อนเป็นหญิงสาวทำให้หมูที่หันมองชายหนุ่มพูดขึ้นมาเบาๆว่า พบมันเป็นอะไรนะ ลุงศรีก็ตอบทันทีว่าไม่มีอะไรปล่อยมันไว้แบบนั้นแหละ พวกเราไปเดินสำรวจหมู่บ้านกันดีกว่าไหม เมื่อลุงศรีถามขึ้นมาเช่นนี้ลุงคมก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเตะๆมันจะดีเหรอวะเราไม่รู้ว่าพวกสยามเทรดดิ้งมันจะมีอยู่ในหมู่บ้านนี้หรือเปล่าจังหวะนั้นเองพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาบ้างว่า ไม่มีหรอกข้าถามให้พวกเองแล้วล่ะ ว่าแต่หญิงสาวคนนั้นไว้ใจได้งั้นหรือ ลุงคมก็ตอบคำถามของพี่ใหญ่ว่า ก็อย่างที่ข้าเล่าไว้ใจได้สิพวกข้าเอาหัวเป็นประกัน ส่วนเรื่องที่จะเดินเตะๆในหมู่บ้านข้าคิดว่าอย่าเพิ่งก่อนดีกว่าสาเหตุก็เพราะว่ามันยังไม่ปลอดภัย เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าที่นี่มีอะไรอีกอย่างสุทินกับครอบครัวเขาก็โดนจับตัวจากที่บ้านนี้ไม่ใช่หรือ ตามที่เขาบอกนะแสดงว่าพวกสยามเทรดดิ้งก็ต้องเคยมาที่นี่ ระวังตัวกันไว้จะดีกว่าทุกคนที่ได้ยินลุงคมกล่าวคิดตามก็มองว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่แกว่า กระทั่งเวลาล่วงเลยไปสักพักหนึ่งโดยมีทุกคนคุยกันอยู่ข้างนอกเรื่องราวสัพเพเหระถูกเอามาถกเถียงคุยเล่นเพื่อฆ่าเวลากระทั่งเวลาก็ร่วงเลยมาไปเกือบจะเที่ยงสอนกับสุทินที่ช่วยกันเก็บบ้านก็พากันออกมาข้างนอกพอดีทั้งสองเรียกพวกเข้ามาภายในบ้านสภาพบ้านดูสะอาดสะอ้านกว่าในตอนแรกมากนัก ด้วยที่มันเป็นบ้านชั้นเดียวสุทินบอกให้ทุกคนพักผ่อนนอนกลางบ้านแถวๆนี้จำนวนคนที่เยอะจึงไม่สามารถจัดเตรียมที่นอนแก่ทุกคนได้แต่ละคนกล่าวขอบคุณโดยบอกว่าไม่เป็นไรมีที่ซุกหัวนอนภายใต้ชายคาก็ถือว่าเป็นบุญแล้วณตอนนี้จังหวะนั้นเองหมูก็พูดเสริมขึ้นมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกบ้านลุงศรีสภาพเพิงหมาแงนเอาไม้ผุๆมาตอกๆทำเป็นกำแพงและพื้นพวกเรายังนอนกันมาแล้วเลยดีนะที่ไม่ล่วงลงไปในน้ำครำด้านล่าง ลุงศรีได้ยินก็พูดขึ้นมาทันทีว่าไม่ต้องพูด ทำให้ทุกคนพอได้หัวเราะออกมาบ้าง หลังจากคุยเล่นติดตลกโปกฮากันแล้ว สุทินก็ดูมีสีหน้าที่ดีขึ้นกว่าตอนแรกเล็กน้อยเขาถามขึ้นมาว่า ใครหิวแล้วบ้าง ทุกคนยกมืออย่างพร้อมเพรียงทำให้สุทินพูดว่าเช่นนั้นเรามาทำอาหารกินกันชายวัยกลางคนได้กล่าวว่าที่นี่มีไฟฟ้าก็จริงแต่พวกหม้อหุงข้าวหรือของใช้ไฟฟ้าสิ้นเปลืองนั้นมันไม่มีจึงจำเป็นต้องหาคนที่หุงข้าวด้วยฟืนเป็นมาช่วย กับข้าวนั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากไข่ทำให้อาหารเมนูในครั้งนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไข่เจียวลุงคมอาสาเป็นคนก่อฟืนหุงข้าวโดยเล่าถึงประสบการณ์เป็นพรานในสมัยก่อนให้ฟังทุกคนไม่มีใครแย้งจึงช่วยกันทำคนละไม้คนละมือใครทำอะไรได้ก็ช่วยหยิบจับกันเล็กๆน้อยๆกระทั่งอาหารมื้อพิเศษหมู่บ้านกลางป่าเขาสำเร็จเสร็จสรรพออกมาด้วยดีสภาพไข่เจียวมันนุ่มเหลืองฟูไม่ต่างจากใช้เตาแก๊สแม้แต่น้อย ข้าวสวยร้อนๆถูกตักใส่จานสังกะสีเหยาะซอสปรุงรสเล็กน้อยแล้วก็ถูกแจกจ่ายให้กับทุกคนสอนหญิงสาวเสนอแนะให้นั่งกินข้าวล้อมวงกันข้างนอกใต้ต้นไม้ใหญ่ทุกคนเห็นด้วยนักว่าแล้วก็ล้อมวงโดยมีไข่เจียวจานใหญ่อยู่ตรงกลางมันถูกตัดแบ่งกันอย่างเท่าเทียมระหว่างกินกันนั้นพวกพบก็เอ่ยปากชมว่าข้าวกับไข่เจียวมันอร่อยกว่าใช้แก๊สหรือเปล่านะ สุทินจึงตอบว่าใช่ มันได้กลิ่นของฟืนไฟก็แรงดีกว่าใช้แก๊ส ทำให้มันนั้นออกมาอร่อยประจวบกับกินกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในบรรยากาศอันรายล้อมไปด้วยธรรมชาติเหล่านี้ทุกคนยิ้มตักข้าวกับไข่เจียวพอดีคำใส่ปากเคี้ยวกันตุยตุยตุยระหว่างนั้นเองชายวัยกลางคนนามสุทินก็กล่าวขึ้นมาเบาๆว่า ขอบคุณทุกคนมากนะ หากไม่มีทุกคนข้าก็คงตายตามลูกตามเมียไปแล้ว ขอบคุณที่ยังทำให้มีความหวังให้พอได้อยู่ต่อ พวกพบยิ้มกล่าวว่าไม่เป็นไรจังหวะนั้นเองลุงศรีก็ถามขึ้นมาว่าทำไมที่นี่มันจึงมีไฟฟ้าล่ะดูท่าทางมันก็ห่างไกลจากตัวเมืองไม่น้อย สุทินจึงตอบให้สายสงสัยว่าที่นี่มันมีโรงไฟฟ้าน้ำขนาดเล็กก่อตั้งกันมานมนานแล้วล่ะอยู่ถัดไปจากหมู่บ้านไม่ไกลมากนัก แต่ถึงจะมีโรงไฟฟ้ามันก็เก่าเอาการเพราะเมื่อรัฐมาสร้างเอาไว้ก็ไม่ค่อยมาได้บำรุงดูแลรักษาปล่อยทิ้งเอาไว้ให้มีสภาพเสื่อมโทรมไปมากถึงกระนั้นมันก็ยังใช้ได้แต่พวกเราชาวบ้านจะใช้กันในช่วงกลางคืนเท่านั้นเพื่อจะประหยัดไฟและกลัวว่าโรงไฟฟ้าผลิตไม่ทันหรือไม่ก็กลัวมันจะพังเสียนะ ทุกคนไม่ได้ฟังก็พยักหน้าเงึกๆหลังจากสุทินเล่ากล่าวจบสิ้นคำทันใดนั้นสุทินก็พูดขึ้นต่อว่า ทุกคนไม่ต้อง ถามอ้อมโลกหรอก อยากรู้เรื่องของแป้งใช่ไหม สิ้นคำก็ไม่มีใครตอบอะไรแต่สุทินที่กำลังมองหน้าทุกคนที่กำลังนั่งล้อมวงอยู่ก็รู้ว่าพวกเขาอยากรู้มันแสดงออกมาบนใบหน้าของแต่ละคนชายวัยกลางคนจึงพูดขึ้นว่า เธออาศัยอยู่บ้านพักครูในโรงเรียน หากว่าทุกคนอยากจะเจอเธอกินข้าวเสร็จก็ไปหาเธอกันได้เลย สิ้นคำทุกคนก็พยักหน้าอีกโดยไม่มีใครพูดอะไร หลังจากเมื่ออาหารเสร็จสิ้นลงแต่ละคนก็เตรียมตัวออกเดินทางกันในทันที ทว่าสอนเธอกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่คนเดียวภายในมุมบ้าน พบจึงต้องรีบเข้ามาตามเธอเพื่อบอกว่าจะไปหาครูแป้งแล้วทว่าเมื่อเดินเข้ามาใกล้สอนก็สะดุ้งหันมาหาชายหนุ่มด้วยท่าทางเลิกลากพบเหลือบเห็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นมีอาการเช่นนี้ นั่นก็คือปืนพกกระบอกหนึ่งอันเหน็บเอวของหญิงสาวอยู่ชายหนุ่มตกใจเล็กน้อยเหลือบหันมองคนอื่นๆก่อนจะพูดว่า นี่สอนเอาปืนติดตัวมาด้วยงั้นเหรอ แล้วจะพกไปทำไม หญิงสาวก็ตอบกลับทันทีว่าใช่ก็มีไว้มันก็อุ่นใจกว่าหลังจากผ่านอะไรมามากหรือว่านายเห็นว่าฉันนั้นทำไม่ถูก ชายหนุ่มไม่ได้ยินเหตุผลของหญิงสาวจึงไม่ได้แย้งอะไรมันจริงอย่างที่เธอว่าทั้งคู่จึงเดินออกมาจากบ้านสุทินซึ่งระหว่างเดินก่อนออกจากบ้านพบก็พูดขึ้นมาว่า ยังไงก็เก็บแล้วก็ปิดไว้ดีๆล่ะ เราจะไปยังโรงเรียนในหมู่บ้านชาวบ้านชาวช่องหรือเด็กๆเห็นมันจะไม่เป็นการอันดีเอา หญิงสาวได้ยินก็รับปากแล้วทั้งคู่ก็เดินออกมานอกบ้าน ลุงศรีบ่นทันทีว่าทำอะไรกันนานสองนานพบเป็นคนตอบว่าสอนเข้าห้องน้ำอยู่ลุงศรีพยักหน้าไม่ได้พูดอะไรแต่ตาของแกเหลือบมองไปยังสอนมองต่ำไปที่เอวของเธอ แล้วแกก็ทำเฉยๆทำให้พบกับสอนตกใจเล็กน้อยทั้งสองรู้ดีว่าลุงศรีแกน่าจะรู้จากนั้นลุงศรีก็บอกให้สุทินนำทางชายวัยกลางคนไม่รอช้าเดินนำไปยังโรงเรียนจุดมุ่งหมายทันทีซึ่งระหว่างเดินชาวบ้านที่เห็นสุทินพวกเขาจดจ้องชายวัยกลางคนพวกเขาแลดูตกใจไม่น้อยซึ่งบางคนก็เข้ามาทักทายสุทินและถามถึงครอบครัวของชายวัยกลางคนทางชายวัยกลางคนขี้เกียจตอบคำถามมากมายจึงโกหกบอกไปว่าเมียและลูกนั้นอยู่ในเมืองทำงานทำการกันอยู่พวกชาวบ้านที่เข้ามาถามได้คำตอบก็ยังถามอีกนั่นก็คือเรื่องของคนแปลกหน้าที่มากับเขาสุทินตอบเพียงว่าพวกเขาเป็นเพื่อนเมียและเพื่อนของตนพามาเยี่ยมหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อทุกคำถามได้รับคำตอบพวกชาวบ้านก็เห็นว่าคนแปลกหน้านั่นก็คือพวกคณะเดินทางและดูไม่เป็นพิษเป็นภัยและคนในหมู่บ้านอย่างสุทินเป็นคนยืนยันเองว่ารู้จักมักจีคนพวกนี้จึงไม่มีใครกลัวเข้ามาพูดคุยให้ของกินให้น้ำตามภาษาตาสีตาสา ประกอบกับสอน เธอเป็นคนสวยหน้าตาใจดี อีกทั้งยังหยอกล้อกับเด็กๆ ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของพวกคณะเดินทางดีตามขึ้นไปด้วย ระหว่างเดินทาง สุทินก็พูดขึ้นมาว่า ทุกคนคงห่วงเรื่องของสยามเทรดดิ้ง ว่าจะมีคนแบบนั้นแฝงตัวในหมู่บ้านนี้ไหม เห็นคำตอบหรือยัง แค่คนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน ผู้คนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะอยากรู้อยากเห็น ซักไซ้ไล่ถามจนกว่าจะได้คำตอบ ลุงคมหัวเราะก่อนจะพูดว่า ข้าเชื่อแล้วล่ะว่าพวกสยามเทรดดิ้งคงไม่แฝงตัวในที่แห่งนี้แน่ เดินเท้ากันมาได้สักพักหนึ่ง ก็มาถึงจุดหมาย โรงเรียนที่มีอาคารไม้เก่าๆหนึ่งห้องถ้วน ไม่มีรั้วรอบขอบชิด หากไม่มีไม้ตอกเขียนป้ายว่าเป็นโรงเรียน คงจะเดาได้ยาก เอาล่ะครับ หมู่บ้านแห่งนี้จะมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ แล้วแป้งหรือครูแป้ง จะใช่คนเดียวที่พวกคณะเดินทางตามหาหรือเปล่า โปรดติดตามในตอนหน้า ผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ